เขาก็เนี่ย
ยันนี่อ๋อไฟจากว่าya
ผู้บาดใจ
哎，不把这，不把你嘛也得把你
น้องมาตอนเล่นนู้
错了，没回了，
น้องเราหลีที่ไกลที่เอา
มายันตีพอลิ
我嘛，
นี่นี่ที่จะ
要要要搞得勤干了，这样。
สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราไม่ได้ไปหาปลานะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไปเก็บหอยกันนะครับ จะไปเก็บหอยแล้วก็ทำกินในป่านะครับ ขอพี่น้องอ่าคนที่รับชมในกลุ่มของเรานะครับ
มาเลยมาเลย
อ่ากดไลค์นะครับ
ถ้าอยากกินมันก็มาเลย
กดติดตาม subscribe
อ่าอร่อยอร่อยอร่อย
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เอาเรื่องนี้ที่เป้าโชว์ห้อยก็เกือบกาไว้แม่ลูกเขาชิบุท่าอย่าได้ที่เชเวชิบุท่า เอ๊ะ วันนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้มาหาปลาหรือมาตกปลาใดๆนะครับ วันนี้นะครับคลิปวันนี้เป็นคลิปหออาหาหอยนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์หาหอยนะครับเราจะพาไปดู หนึ่งนะครับ อุปกรณ์หาหอยหนึ่งตะกร้านะครับสองกล้องนะครับสามอ่าห่วนยางนะครับสามนะครับสี่นะครับ ถังน้ำนะครับ อุปกรณ์หาหอยของเรานะครับเราสี่นะครับ หอยโกตุแม่ หอยโกตุแม่ อุปกรณ์เวหอยโกตุเวจอยแม่เคเว ตะกร้าเวตะกร้าอะไรแต่ละเวยางคีหอแม่กีฬาจีถวนน้ำตูเว อากาเขาเกลีวิตุเขาแต่ละ วันนี้มาเก็บหอยนะครับ ทุกคน วันนี้มาเก็บหอยมานะครับ วันนี้ไม่ได้มาหาปลานะครับนะครับ
ไม่เจอเลยว่า ได้รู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 ้ข่าวก็จะได้
จะ ทำหอยกินนะครับ นี่นะครับ อันนี้หอยขมนะครับ แล้วก็หอยเชอรี่จะอยู่ที่นี่นะครับดูนะครับ หอยเชอรี่เราจะย่างนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ผมวันนี้นะครับ กำลัง ยำหอยนะครับ อาลาลา นะครับ หอยที่วันนี้ที่เราไปเก็บมานะครับ เราก็เอามายำ แล้วก็เอามาย่างด้วยนะครับ มีสองเมนูนะครับ น่ากินมากเลยนะครับ นี่นะครับ หอยเชอรี่นะครับ วันนี้ไปเก็บมานะครับได้หอยขมกับหอยเชอรี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหอยขมกับ หอยเชอรี่ส่วนหนึ่งนะครับเรามาย่างนะครับ ให้เราได้ดูกันนะครับ หอยเชอรี่ที่เราเสียบไม้ไว้แบบนี้นะครับเอามา ย่างนะครับ ปิ้งนะครับ นี่เลย ปิ้งเข้าไปเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ ปิ้งไปเลย ไปเลยนะครับ คลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่รักธรรมชาตินะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้ไปหาหอยนะครับได้หอยมานะครับได้ทั้งหอยเชอรี่กับหอยขมนะครับ แล้วก็เอา พริกนะครับ เอาเครื่องปรุงราดเข้าไปข้างบนนิดนึงนะครับ จะได้หอมๆนะครับทุกคน นี่นะครับ เมนู หอยย่างนะครับ นี่คือวิถี การดำเนินชีวิตของ คนลาหู เหมือนกันนะครับ นะครับเราก็ปิ้งไป